สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเชนอีซูซุโรจนะนะครับวันนี้เชนก็จะมาส่งมอบรถนะครับในตัวของ MU-X 1.9 นะครับอันนี้เดี๋ยวเชนให้ลูกค้าขออนุญาตแนะนำตัวนี้พี่ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมชื่อสิทธิพรจันทร์คายครับ
วันนี้พี่มาออกรถรุ่นอะไรเอ่ยครับ
MU-X Bionic ครับ
อันนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
ผมทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
อันนี้เจอเชนจากทางช่องทางไหนครับ
อ๋อผมเจอที่บูธที่โลตัสอยุธยาพาร์คครับผม
แล้วก็การดูแลบริการของเชนเป็นไงบ้างครับตั้งแต่วันจองรถเลยและวันทำสัญญาไฟแนนซ์
ประทับใจมากครับรวดเร็วทันใจ มีประสิทธิภาพมากเลยครับเยี่ยมยอด
ก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆที่ไปออกรถกับเชนนะครับจะแนะนำบอกฝากแนะนำบอกต่อหน่อย
ก็ยังไงก็ถ้าจะออกรถอีซูซุนะครับผมแนะนำเลยครับเซลล์ที่เชนเลยครับ สุดยอดว่องไวมีประสิทธิภาพดูแลดีจริงครับผม
ครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้เพจเชนอีซูซุด้วยนะครับสำหรับวันนี้เชนแล้วพี่สิทธิพรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ